ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีบ้าน 7 มีชม3สูตร แต่ละสูตรจะไม่ใช้ฐานแคนแก้วจะสอนอย่างละเอียดเลยนะครับสามารถที่จะรับชมและเอาไปใช้ปล้น เอาไปใช้วอลได้ดีเลย สูตรที่1ครับเป็นการใช้มังกรและเมียบ้านนะครับสำหรับมังกรครับแก้วเป็นตัวละครที่แนะนำเลยนะครับเมื่อขึ้นบ้าน7เนี่ยควรที่จะอัปเกรดมังกรก่อน แล้วก็เราสามารถที่จะเล่นไปได้ถึงบ้านไกลๆเลยนะครับตั้งแต่บ้าน 7 จนถึงบ้าน 15 เลย ซึ่งมันเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับเราจะยัดลงไปค่อนข้างง่ายเลย อย่างที่แก้วเห็นนะครับว่าตอนนี้แก้วใช้มังกร 10 ตัว แล้วก็ยาบ้า 3 ขวดนะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้นะครับที่บ้านนะครับสามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย แล้วก็แก้วจะใส่เวลาไว้ให้นะครับสามารถที่จะก่อข้ามไปดูส่วนที่ต้องการได้เลยสำหรับมังกรครับการเล่นนะครับไม่ยากเลยนะครับเราเล่นเราจะดูป้อมนี้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วลากออกมาก่อนนะโอเค สมมติว่ามันอยู่ตรงนี้นะ และนี่นะครับคือป้อมเครื่องกวาดอากาศครับมันจะเป็นเครื่องเป่าลมนั่นเอง ก็คือรัศมีของมันจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งครับถ้าว่าเราลงทหารลงไปนะครับมันจะเป่าลมแล้วก็ฐานอากาศครับจะถูกพัดไปด้านหลังนั่นเองทำให้อาจจะโดนป้อมพุป้อมอะไรโจมตีได้ คือแกจะแนะนำนะครับว่าถ้าเราจะเข้ายังไง การเล่นมังกรครับเราต้องดูว่าป้อมเครื่องกวาดอากาศครับมันเป่าไปด้านไหน ให้ดูที่ด้านหน้ามันครับมันจะหันหน้าไปนะครับถ้าเป็นแบบนี้มันก็เป่าไปด้านซ้ายนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันเป่าไปด้านซ้ายล่างนะครับฉะนั้นครับเราจะไม่เข้าจากด้านซ้ายล่างขึ้นไป เพราะว่าการเข้าจากซ้ายล่างขึ้นไปนะครับมันจะทำให้เราจะเจอกับเครื่องกวาดอากาศครับแล้วก็เราอาจจะรับมือไม่ได้นะครับเพราะว่าพอเข้าไปถึงตรงนี้นะครับมันจะโดนพัดมาและป้อมพุกก็ยิงฟรีเลย แล้วก็ถ้าเราจะเข้านะครับเราควรที่จะเข้าด้านหลังดีกว่านะด้านหลังของป้อมเครื่องกวาดอากาศครับก็จะง่ายกว่านั่นเอง เพราะว่าเครื่องกวาดอากาศจะทำอะไรไม่ได้นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูตีจริงกันนะครับส่วนบ้านหลังนี้นะครับเขาจัดมาดีเลยนะครับคือตรงนี้นะครับเป่าไปด้านบน ส่วนใหญ่นะครับคนเห็นว่าเครื่องกวาดอากาศครับมันเป่าไปด้านบนเขาก็เข้าด้านล่างครับแต่พอเข้าด้านล่างครับมีป้อมธนู ป้อมธนู4ป้อมนะครับก็จะเป็นโซนที่มีพลังโจมตีสูงครับทำให้มังกรอาจจะตายไปบางส่วนครับแล้วพอขึ้นไปด้านบน มันต้องโจมตีที่เก็บทรัพยากรก่อนครับแล้วก็จะถูกป้อมพุโจมตีได้นั่นเองชมต้องดูด้วยนะครับว่าป้อมพุมันมีรัศมีเท่าไหร่นะครับโดยมันจะมี10ช่องครับก็ให้ระวังไว้นะครับว่าถ้าเราเข้าไปใกล้ถึง10ช่องนะครับก็จะถูกโจมตีนั่นเองฉะนั้นครับก็ต้องหาแบบบ้านที่เหมาะเนาะเดี๋ยวเราไปชมการโจมตีกันเลยนะครับว่าจะเจอยังไง เจอบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับการเข้าเราจะดูไปที่ป้อมเครื่องกวาดอากาศเลยนะครับมันเป่าไปด้านล่างนะครับหน้ามันหันไปด้านล่างเนาะฉะนั้นครับเราจะไม่เข้าจากด้านล่างหรือด้านซ้ายด้านขวาเข้าไปนะครับแต่ว่าป้อมพูนครับอยู่ด้านบน2ป้อมครับเป็นซ้ายขวาครับแล้วก็ด้านล่าง เราสามารถที่จะเข้าด้านข้างได้นะครับโดยแก้วเลือกที่จะเข้าด้านซ้ายนะครับโดยเราจะปล่อยคิงลงไปนะครับแก้วจะปล่อยคิงลงไป ทางด้านซ้ายเลยนะครับเพื่อที่จะตัดทางครับพอเพิ่มเครื่องกวาดอากาศไปด้านล่างเนาะเราจะให้มังกรครับอยู่โซนบนตรงนี้เราปล่อยลงไปก็ปล่อยติดๆกันหน่อยเนาะแล้วก็ทำการใช้ยาบ้าลงไป2ขวดเลยด้านซ้ายด้านขวาจากนั้นมังกรจะเข้าไปแล้วเก็บยาบ้า1ขวดไว้เอาไว้ใช้ตรงกลางไว้ใช้กับป้อมพูที่อยู่ด้านล่างนั่นเอง ก็จะเข้าไปมังกรเข้าไปเราปล่อยยาบ้าลงไปให้ปล่อยเผื่อๆไว้นะครับไม่จำเป็นต้องปล่อยด้านหลังนะเดี๋ยวมังกรจะบินเข้ามาแล้วก็โจมตีไปที่ป้อมพูนั่นเองนี่ก็จะเป็นไอเดียการโจมตีที่แก้วนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับง่ายไหมสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ น่าจะเป็นสูตรของบ้าน7เลยนะครับที่เล่นง่ายที่สุดแล้วก็ทำ3ดาวได้ดีมากๆเลยถ้าใครจะเล่นนะครับก็แนะนำว่าให้อัปเกรดมังกรไว้ด้วยนะครับมังกรก็เป็นสูตรที่ปล้นง่ายแล้วก็วอดีนะครับสามารถที่จะเล่นได้และถ้าคุณผู้ชมมีฐานแคนครับอาจจะขอเป็นมังกร1ตัวหรือขอเป็นบอลลูน4ตัวก็ได้เลยนะครับก็จะช่วยผู้ชมนะครับสามารถที่จะเอาไปปล้นเอาไปวอได้ดีเลยแต่นี่ไม่มีฐานแคนครับก็ดีเลยนะครับมังกรจะบินไปด้านขวาและโจมตีไปที่กระต๊อบก่อสร้าง ด้านบนไม่มีด้านซ้ายไม่มีสิ่งก่อสร้างคนถือ3ตัวเดินไปอย่างน่ารักเลยก็จะไปด้วยกันแล้วเราก็ได้3ดาว 100% เต็ม มาชมตาที่2กันต่อมาถึงก็ดูเลยว่าป้อมเครื่องกวาดอากาศอยู่ตรงไหนจากภาพจะอยู่ด้านบนเลยฉะนั้นจุดที่เราเข้าได้ดีที่สุดเลยก็คือด้านหลังของมันก็คือเราจะเข้าด้านขวาบน เราก็ดูนะครับว่าป้อมพูอยู่ตรงไหนบ้างเราก็จะได้กาถูกไงว่าเราจะปล่อยยาบ้าไปตรงไหนเราอาจจะดีเลย์นะครับลงมังกรไปแล้วค่อยปล่อยยาบ้าลงไปซึ่งการที่แก้วใช้นะครับแก้วจะปล่อยคิงไปด้านบนเพื่อที่จะตัดทางครับแล้วให้มังกรยิงมาด้านขวาไปโจมตีป้อมพูนั่นเองเราสามารถที่จะปล่อยมังกรไปหน้ากระดานเลย แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปครับแก้วรอแป๊บหนึ่ง แก้วปล่อยยาบ้าลงไปด้านใน2ขวดเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเราต้องโจมตีป้อมพูให้ได้ไวที่สุดเลยนะครับเราอาจจะต้องใช้ยาบ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตี แล้วก็ด้านซ้ายนะครับแก้วปล่อยยาบ้าลงไปเพื่อที่จะให้มังกรครับโจมตีป้อมพูนั่นเองแล้วก็จะลงไปด้านล่างกัน ก็จะเข้าไป และมังกรก็จะลงมานะครับที่ป้อมพูแต่ดูเหมือนว่าป้อมพูนะครับจะโจมตีมังกรได้ดีเลยคือตอนท้ายนะครับมันมีป้อมพูนั่นเองทำให้มังกรครับก็เสียเลือดเยอะเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับมีสิ่งก่อสร้างหลายๆอย่างครับทั้งที่เก็บทรัพยากรครับที่มีพลังชีวิตสูงครับทำให้มันสามารถที่จะเป็นตัวแทงได้ดีเลยแต่ว่ามังกรของเราครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็โจมตีกับป้อมพูได้นะครับตอนนี้เราก็ได้3ดาวอย่างชิวเลย ก็จะเป็นวิธีโจมตีง่ายๆนะครับกับสูตรมังกรเป็นสูตรที่แก้วแนะนำนะครับว่าให้อัปเกรดมังกรไว้เล่นง่ายๆเลยนะครับอาจจะเป็นช่วงไปปล้นก็ใช้สูตรมังกรครับเป็นอะไรที่เล่นง่ายเล่นดีแล้วก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ดีเลย มังกรเหลืออยู่ประมาณ5ตัวกำลังบินไปด้านขวาเพื่อที่จะไปที่กระท่อมจะกดสร้างกระต๊อบจะกดสร้างแล้วก็จะเก็บได้3ดาว 100% เต็ม มังกรมังกรมังกรก็จะไปนะครับแล้วก็จะโจมตีไปที่กระต๊อบจะกดสร้างครับก็จะพังลงไป เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่2กันต่อเลย สูตรที่2ได้แก่ยักษ์พ่อมดหมูป่าสูตรนี้เป็นสูตรที่แก้วชอบนะครับมาเล่นสนุกดีแล้วก็เล่นไม่ยากครับชมอาจจะคิดว่าการเล่นหมูป่าเล่นยากแต่เล่นไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันการเข้าจะเข้ายังไงดีการเข้านะครับเราจะเข้าด้านที่มีคิงและปราสาทแคนครับการเล่นสูตรหมูป่าเราจะต้องโจมตีฐานของผู้กล้าก่อนครับก็จะมีคิงนะบ้าน7มีคิงแล้วก็มีฐานแคนครับเราจะเข้าด้านนั้นก็จะใช้ทางฝั่งของยักษ์เข้าไปแล้วปล่อยยักษ์เข้าไปนะครับปล่อยพ่อมดเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีทางฝั่งของคิงลงไปเราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ายักษ์ไม่ไหวเราก็สามารถที่จะปล่อยน้ำยาเพิ่มเลือดลงไปได้1ขวดและตอนท้ายเราก็จะปล่อยหมูป่าลงไปซึ่งตอนท้ายนะครับเราจะโจมตีด้านบนประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวแกจะบอกว่าเข้ายังไง ตรงนี้นะครับคือโซนที่เราจะใช้ คิงแล้วก็ใช้พ่อมดแล้วก็ยักษ์ครับลงไปรวมถึงยาบ้าด้วยนะครับพอเราโจมตีด้านล่างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการเข้าด้านบนครับโดยเราจะใช้หมูป่านะครับเข้าไปผู้ชมอาจจะไปแบบนี้เป็นการตามเข็มนาฬิกาให้มองนาฬิกาครับมันจะหมุนไปด้านขวาครับก็เป็นการตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาครับก็คือการย้อนกลับก็เวียนซ้ายครับก็จะเป็นการทวนเข็มนาฬิกาเราจะไม่เข้ายัดลงมาครับเพราะว่ามันจะกระจายไปมั่วครับเราต้องตามเข็มนาฬิกาหรือไม่ก็ทวนเข็มนาฬิกานั่นเองอันนี้คือหลักการที่แก้วใช้มานะครับแล้วก็เล่นดีๆเลยชมอาจจะดูแล้วไม่เข้าใจเท่าไหร่เนาะเราไปชม action การโจมตีจริงกัน โอเคเจอบ้านนี้ครับเราเห็นว่าคิงอยู่ด้านบนคิงอยู่ด้านบนครับเราสามารถที่จะเป็นคนไทยด้วยนะครับชื่อแคนพี่น้องครับจากคุณบีทครับเดี๋ยวเราจะโจมตีกันเดี๋ยวคิงอยู่ด้านบนครับเราจะเข้าก็ใช้ยักษ์เข้าไปเป็นหน้ากระดานเลย ก็ให้ปล่อยยักษ์ครับเป็นหน้ากระดานเลย แล้วก็ใช้พ่อมดลงไปหมดเลย แล้วก็ใช้คิงลงไป โอเคเราจะเข้าไปกันใช้ยาบ้าลงไป1ขวดเลยแล้วก็ใช้ระเบิดครับเปิดกำแพงเพื่อที่จะให้ยักษ์เข้าไป เราใช้ระเบิดลงไปเพิ่มแล้วก็จะเข้าไปกันครับสามารถที่จะใช้เพิ่มเลือดลงไปได้1ขวดเลยครับเพื่อที่จะให้ยักษ์เนี่ย ได้รับการเพิ่มเลือดนั่นเองแล้วก็จะเข้าไปนะครับด้านขวาจากนั้นครับแก้วมองว่าเราควรที่จะเข้าแบบทวนเข็มนาฬิกาก็คือการปล่อยหมูป่าครับไปด้านซ้ายอย่างนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะลงไปด้านล่างขึ้นไปด้านขวาเป็นการทวนเข็มนาฬิกานั่นเองเราเหลือเพิ่มเลือดอยู่1ขวดครับสามารถที่จะใช้ได้ซึ่งการใช้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้กับหมูป่าให้ดูว่าหมูป่านะครับเจอระเบิดยักษ์หรือเปล่านะครับหรือว่าโดนป้อมพ่อมดโจมตีไหมก็สามารถที่จะใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปได้แก้วใช้ตอนทานครับคือตรงนี้เลยก็จะใช้ไปนะครับแล้วก็ปล่อยธนูลงไป โอเค เราก็เจอโจมตีคุณบีทได้นะครับไม่รู้ว่าเป็นมิสเตอร์บีทไหมครับโอเคเราจะเข้าไปนะครับเราก็จะใช้มาลิทูดาเลย ง่ายไหมง่ายเนาะแกว่าสุดนี้ครับเล่นได้ง่ายครับช่วงมันจะสงสัยนะครับว่าแล้วถ้าเจอฐานแคนทำยังไงครับเราก็ใช้ยาบ้าไปที่พ่อมดเลยนะครับมันจะจัดการฐานแคนได้แก้วลองแล้วนะครับใช้ได้ดีเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่เราจะโจมตีกันก็จะเข้าไปที่คิงอยู่ด้านล่างครับปราสาทแคนอยู่ด้านล่างฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าจากด้านล่างเข้าไปได้ก็ไม่ยากเลยนะครับเราใช้ยักษ์เป็นหน้ากระดาน แล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไปเป็นหน้ากระดานเลยนะครับใช้คิงลงไปแก้วใช้ยาบ้าปล่อยระเบิดลงไป2ตัวนะครับแล้วก็จะปิดกำแพง แล้วก็จะใช้ระเบิดลงไปเพิ่มเพื่อที่จะปิดกำแพงนั่นเองโอเคทางเข้าไปนะครับก็จะโจมตีกับคิงได้ไหมคิงของเราจะไปที่คิงนะครับคิงของเราเป็นราชันพิกเซลเนาะ อ้าวคิงไม่ลงมานะครับโอเคจะเข้าไปนะครับมีพ่อมดจัดการได้ แล้วก็เราจะเข้านะครับเราอาจจะตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับแต่แก้วจะเป็นทวนเข็มนาฬิกาอีกเหมือนกันนะครับก็ปล่อยหมูป่าลงไปด้านขวาเป็นหน้ากระดานเลยแล้วก็เราดูช่องว่างครับว่าตรงไหนมีช่องว่างไหมตะกี้เราเจอระเบิดยันครับแล้วก็ปล่อยเพิ่มเลือดลงไปไม่เช่นนั้นครับหมูป่าจะถูกโจมตีและตายลงไป แล้วก็เราสามารถที่จะใช้เพิ่มเลือดลงไปด้านบนได้ครับให้กับยักษ์นั่นเองแก้วใช้ไปนะครับเพื่อที่จะโดนยักษ์และหมูป่าด้วยอันนี้ก็อยู่ที่ไอเดียการเล่นของผู้ชมแล้วนะครับว่าจะปล่อยเพิ่มเลือดไปตรงไหนยังไงก็สามารถที่จะวางแผนได้ โอเค คิงจะเข้าไปนะครับที่เก็บน้ำดำแล้วก็จะลงไปด้านล่างหมูป่าเวลาที่โจมตีอาวุธเสร็จหมดแล้วมันก็จะไปโจมตีสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเลย ก็จะเป็นตัวที่เคลื่อนที่ไวนะครับกระโดดข้ามกำแพงได้แล้วก็เคลื่อนที่ไวโจมตีได้ดีเลย โอเคเราสามารถที่จะใช้มาลิทูดาได้นะครับเพื่อที่จะลงมาที่ที่เก็บน้ำม่วงคิงก็ใช้เดียวเลยนะครับแล้วก็เสกคนเถื่อนออกมานะครับเป็นบาบาเรียนพิกเซลนะครับที่อยู่ด้านล่างเราก็จะได้ไป2ดาว 99% และเหลือกระต๊อบที่ก่อสร้างอยู่ด้านบนก็จะได้3ดาวนั่นเอง สูตรที่3ได้แก่ ยักษ์พ่อมดนางฟ้าสูตรนี้เป็นสูตรคลาสสิกเลยนะครับที่เราจะเล่นได้ ก็การเล่นนะครับเราจะเข้าโดยเราจะเข้าไปนะครับก็อาจจะต้องดูป้อมพุอะไรด้วยนะครับเพื่อที่จะระวังครับไม่ให้นางฟ้าของเราเนี่ยถูกป้อมพุโจมตี แล้วก็การเข้านะครับเราจะเข้าไปก็อาจจะยัดเข้าไปด้านใดด้านหนึ่งครับอาจจะเป็นจากทางด้านล่างเข้าไปเพราะด้านบนมันมีป้อมพุเยอะนะครับอาจจะไม่สำคัญก็แล้วแต่นะครับถ้าผู้ชมต้องการที่จะเอาทรัพยากรนะครับถ้าทรัพยากรอยู่ตรงกลางเราก็สามารถที่จะเจาะเข้าไปตรงกลางได้เลยอันนี้ก็แล้วแต่เป้าหมายนะบางท่านอาจจะตี3ดาวนะครับก็ต้องหามุมที่โอเคเลยเดี๋ยวเราไปชมการโจมตีจริง <laughs> กันนะครับว่าเป็นยังไง เจอบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่เราจะโจมตีกัน โดยการเข้านะครับก็เลือกเข้าได้เลยนะครับส่วนใหญ่แก้วจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับแก้วอาจจะดูที่คิงแล้วเข้าที่คิงก็ได้นะครับจะได้กำจัดก่อนเลยแล้วก็ป้อมขึ้นกวาดอากาศไปด้านขวานะครับถ้าเราเข้าด้านขวาเราอาจจะโดนนางฟ้าครับอาจจะโดนป้อมเครื่องกวาดอากาศเป่าไปได้นะครับก็อาจจะไม่ดีฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าได้นะครับก็แก้วใช้ยักษ์เป็นหน้ากระดานเลยครับหมดเลยแล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไปเป็นหน้ากระดานเลยครับแล้วก็ใช้ คิงลงไปครับใช้ระเบิดลงไป จุดละ3ตัวครับปล่อยนางฟ้ากระจายกันไปแล้วก็ถ้ามีทาแคสออกมาครับเราก็ปล่อยยาบ้าลงไปเลยครับเราใช้เพิ่มเลือดไปที่ ยักษ์เลยครับด้านขวาด้วย โอเคจะเข้าไปกันครับแล้วก็ใช้ระเบิดลงไปเพื่อที่จะเปิดกำแพง ก็จะเปิดกำแพงนั่นเองและยักษ์ก็จะเข้าไปนะครับเราใช้ระเบิดเข้าไปด้านในไปถึงบ้านเลยครับแล้วก็จะออกด้านข้างกันสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆครับที่เล่นแล้วนะครับแก้วอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันไม่มันเท่ามังกรหรือหมูป่านะครับแก้วก็เลยไว้ตอนท้ายเลยนะครับแต่ก็สามารถที่จะลองดูไว้ได้นะครับคุณผู้ชมท่านใดไม่ชอบเล่นมังกรครับไม่ชอบเล่นหมูป่าก็ชอบเล่นสูตรคลาสสิกครับก็สามารถที่จะเอามาใช้เอามาเล่นกันได้เนาะ ก็เป็นสูตรที่ใช้ทำ3ดาวได้ดีเหมือนกันแล้วก็เล่นง่ายนะครับ ก็แค่ย้ายเข้าไปเป็นหน้ากระดานนั่นเองโอเคดูเหมือนว่าทางเรานะครับไม่ว่าจะเป็นยักษ์เข้าไปแล้วก็จะมีพ่อมดลงไปนะครับเราก็จะได้3ดาวทหารเหลือเพียบเลย โอเคก็เหลือเป็นที่ขุดเจาะนะครับด้านขวามือแล้วเราก็ได้3ดาว 100% เต็ม มาชมมาที่2กันต่อนะครับโดยบ้านหลังนี้ครับก็จะเป็นบ้านที่ กำแพงกว้างๆครับเราสามารถที่จะเข้าได้ง่ายนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าไปและยักษ์สามารถที่จะเดินเข้าไปได้เลยนะครับเราไม่ต้องเปิดกำแพงเพิ่มแต่ด้านขวานะครับก็แอบมีช่องว่างนะเราสามารถที่จะเข้าสองฝั่งได้นะครับเดี๋ยวแกทำให้ชมกันตรงนี้มีช่องว่างตรงนี้ก็ไม่มีช่องว่างครับเราปล่อยระเบิดลงไปอ๋อมีช่องว่างตรงนี้นะ แก้ให้ดูนะตรงนี้นะครับก็โหว่เนาะไม่มีปัญหาครับดูเหมือนว่าจะไม่มีฐานแคนครับเราใช้ยักษ์ลงไปเป็นหน้ากระดานเลยครับแล้วก็ใช้พ่อมดลงไป แล้วก็ปล่อยคิงลงไปนะครับเข้าไปปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับ1ตัว2ตัว3ตัวนะครับแล้วก็ใช้ เยาบ้าลงไปเลยนะครับ1ขวดเลยใช้ระเบิดเข้าไป เราใช้เพิ่มเลือดลงไปเนาะเพื่อที่จะเพิ่มเลือดให้กับยักษ์นั่นเอง แล้วก็จะเข้าไปด้านบนกันครับโดยแก้วมองว่าเราสามารถที่จะเก็บเพิ่มเลือดไว้ได้ก่อนเนาะ เรายังไม่ต้องใช้นะครับก็จะเข้าไป แก้วว่าเราใช้เพิ่มเลือดลงไปด้านล่างเลยนะครับที่ยักษ์เลยพอเจอกับระเบิดยักษ์นั่นเองก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีได้เราใช้มะลิทูดาเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะเล่นให้คิงเป็นตัวแทงให้ก็จะขึ้นไปนะครับจะได้โจมตีป้อมพูได้ เราปล่อยทางฝั่งของธนูลงไปนะครับด้านซ้ายเพื่อที่จะเก็บให้ไวที่สุดเลย วันนี้ง่ายเนาะก็สามารถที่จะโจมตีได้ดีเลยนะครับก็เป็นสูตรบ้าน7ครับยังไงถ้าชมจะไปเล่นนะครับก็เล่นโดยที่ไม่ใช้ฐานแคนได้นะครับแต่ถ้าแก้วแนะนำนะครับว่าถ้าไปปล้นฐานแคนไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าไปวอแก้วมักจะแนะนำเสมอนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ให้ขอฐานแคนครับถึงแม้จะไม่ได้ตัวที่เราต้องการก็ให้ขอไปครับได้ตัวอะไรก็ได้ครับอย่างน้อยเรามีทหารเพิ่มครับมันก็จะช่วยให้เราโจมตีได้ดีขึ้นนิดนึงก็เอาเนาะเพื่อมันจะเป็นจุดที่เปลี่ยนครับเป็นจุดที่ทำให้เราได้3ดาวนั่นเองแคนของเราก็จะได้รับชัยชนะนั่นเองก็เป็นสิ่งที่แก้วแนะนำนะครับว่า ถึงแม้ว่าเราจะทำคลิป สอนตีบ้าน7ไม่ใช่ฐานแคนครับแต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ขอนะ โอเคเรากลับไปที่บ้านกันครับแล้วมาสรุปกันว่าวันนี้เราเล่นสูตรอะไรบ้างครับวันนี้เราเล่น3สูตรครับก็จะเป็นสูตรที่ไม่ใช้ฐานแคนครับโดยสูตรแรกเป็นสูตรที่แก้วแนะนำมากๆเลยนะครับก็แนะนำสำหรับมือใหม่มือเก่าด้วยนะครับเป็นการใช้มังกรครับแล้วก็น้ำแมวบ้าสูตรนี้เป็นสูตรที่เล่นง่ายแล้วก็ใช้ทำ3ดาวได้ดีแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับเพียงแค่ดูเครื่องกวาดอากาศครับว่าอยู่ตรงไหนแล้วปล่อยมังกรเป็นหน้ากระดานเลยสูตรที่2ครับเป็นการใช้ยักษ์พ่อมดหมูป่าสูตรนี้จะต้องครีเอทีฟขึ้นมาหน่อยครับซึ่งแก้วแนะนำเลยนะครับว่าสนุกดีถ้าผู้ชมอยากเล่นแบบสนุกครับก็สามารถที่จะเอาสูตรนี้ไปใช้ได้และการเล่นหมูป่าก็เป็นพื้นฐานเราสามารถที่จะเล่นตั้งแต่บ้าน7ได้และพอบ้านสูงๆครับจนถึงบ้าน15เลยเราสามารถที่จะใช้หมูป่าได้หมดเลยนะครับตั้งแต่บ้าน7ขึ้นไปและสูตรสุดท้ายครับเป็นสูตรคลาสสิกก็จะเป็นการใช้ยักษ์พ่อมดนางฟ้าครับสูตรนี้เป็นสูตรที่แก้วไม่ได้ค่อยแนะนำนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะแต่ถ้าจะเล่นก็เล่นได้นะครับก็ลองเอาไปใช้เอาไปเล่นกันยังไงคุณผู้ชมนะครับลองเอาสูตรที่แก้วแนะนำเอาไปใช้เอาไปเล่นกันครับแล้วก็มาส่ง feedback กันนะครับว่ามันใช้ได้ดีหรือไม่ดีนะครับใช้ดีก็บอกดีนะครับใช้ไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับแก้วจะได้ไปปรับปรุงเพื่อในอนาคตนะครับแก้วกลับมาทำบ้าน7อีกครั้งแก้วจะได้ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นและท่านผู้ชมนะครับมีสูตรที่น่าสนใจก็สามารถที่จะคอมเมนต์แชร์ได้เลยสุดท้ายนี้แก้วขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แวะมารับชมแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม
All the best of the best. We will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight. Clash tonight.